สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ คุณพี่ณัชพงศ์นะคะ อยู่อำเภอท้ายท้าเหมืองนะคะ จังหวัดพังงาคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอวันนี้ค่ะ คุณลูกค้าบอกว่าอ่าสั่งซื้อเนาะผ้าขาวม้านะคะ เคยซื้อผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้ซื้อสี่ผืนแถมหนึ่งผืน คุณลูกค้าบอกว่ารับสองเซตรับสองเซตได้เลยจากคุณลูกค้าขาหนึ่งเซตนะคะ ก็สี่ผืนแปดร้อยบาทใช่ไหมแถมให้ฟรีหนึ่งผืนค่ะคุณลูกค้าขาวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสองเซตก็เก็บเงินปลายทาง หนึ่งพันหกร้อย บาท คุณลูกค้าก็จะได้ผ้าขาวม้าพื้นใหญ่ๆจัมโบ้แบบนี้ถึงสิบผืนเลยคุณลูกค้าคะซื้อสี่แถมหนึ่งวันนี้ซื้อสองเซตใช่ไหมแปดผืนเราก็แถมให้สองผืนเลยค่ะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยทางร้านนะคะก็จะแพ็คสวยๆแบบนี้ให้แหละค่ะขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งมานะบอกว่าขอสีสันสดใสนะไม่ชอบสีทึบนะคุณลูกค้าขาเพราะว่าอะไรคะคุณลูกค้าบอกว่าจะไปใส่กองบุญคุณลูกค้าขาที่บ้านจัดงานบุญนะคะนี่เลยคุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้แบบนี้ค่ะนะคะจัดทำนะคะแพ็คสวยๆแบบนี้ให้เลยถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยถ้าสั่งซื้อหนึ่งผืนเหรอสั่งซื้อหนึ่งผืนแบบโอนสองร้อยบาทค่ะเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านสองร้อยห้าสิบบาทหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะซื้อเป็นเซตของฝากพรีเมียมเนาะซื้อสี่ผืนแถมหนึ่งผืนค่ะซื้อสี่แถมหนึ่งนะคะแปดร้อยบาทเนาะคุณลูกค้าจะได้ผ้าขาวม้าถึงห้าผืนเนาะวันนี้ค่ะคุณพี่ณัชพงศ์นะคะบอกว่ารับนะคะทั้งหมดเลยรับทั้งหมดสองเซตคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะก็จะได้รับนะคะผ้าขาวม้าน่ะปกติก็แปดใช่ไหมแปดผืนแล้วก็แถมให้อีกสองผืนก็เป็นสิบผืนเลยนะคะคุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้พร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งนะคะไปที่จังหวัดพังงาคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยเพราะว่าคุณลูกค้านะเคยซื้อไปแล้วหนึ่งครั้งเคยซื้อไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะวันนี้ค่ะที่บ้านนะคะมีงานบุญเนาะคุณลูกค้าขาบอกว่าจะซื้อผ้าขาวม้านะคะไปใส่นะคะกองบุญคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะยินดีมากๆเลยนะคะที่เลือกใช้นะคะผ้าไทยผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้ของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะนำไปใช้งานเนาะคุณลูกค้าขาใช้ในร่วมงานบุญด้วยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูให้ชมก่อนนะคะว่าผ้าขาวม้าผืนใหญ่จัมโบ้ผืนผืนขนาดไหนค่ะนี่เลยคุณลูกค้าขา นี่นะขนาดนะคะหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะหน้ากว้างหนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะคุณลูกค้าขาความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรนะความยาวอยู่ที่สองร้อยเซนติเมตรนะคะคุณลูกค้านะคะสามารถนำไปแปรรูปนะคะได้เยอะแยะมากมายไม่ว่าจะไปตัดเสื้อไปตัดกระโปรงนะคะคุณลูกค้าขาไปตัดกางเกงก็ได้นะหรือว่านะคะใช้แทนผ้าขนหนูใช้นุ่งแทนผ้าสโลงได้เลยกับผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนเนื้อนุ่มจัมโบ้แบบนี้เลยคุณลูกค้าขาผืนใหญ่มากๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะคุณลูกค้าบางท่านนะนำไปทำเป็นผ้าม่านด้วยนะผ้าม่านหน้าต่างผ้าม่านประตูแบบนี้นะคุณลูกค้าขาเพราะว่าอะไรเพราะว่าผ้าฝ้ายน่ะระบายอากาศดีผ้าฝ้ายระบายอากาศดีแล้วก็สีสันสดใสด้วยเวลามองแล้วก็รู้สึกแบบเนาะรู้สึกดีนะคะรู้สึกถึงความเป็นไทยๆด้วยนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนสวยๆแบบนี้คุณลูกค้าคะคลาสสีได้เลยเดี๋ยวนุ่มคลาสสีให้ค่ะขอเพียงแค่คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาบอกว่าชอบนะคะที่เป็นสีทึบหรือว่าจะชอบเป็นสีสันสดใสก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยเดี๋ยวทางร้านเลือกให้แต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าอยากเลือกผ้าเองได้ไหมได้เลยค่ะคุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code ค่ะแอปพลิเคชัน ไลน์ คุณลูกค้าขาสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยชื่นชอบสินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะอยากดูอยากชมเพิ่มเติมก็แจ้งเข้ามานะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวทางร้านนะคะก็จะส่งรูปให้เลือกนะคะคุณลูกค้าคะเดี๋ยวแอดมินนะคะก็จะส่งรูปนะคะที่เราถ่ายเตรียมไว้ให้อัปเดตให้กับคุณลูกค้านะคะคุณลูกค้าก็จะได้เลือกกันด้วยนะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะผลิตภัณฑ์สินค้าของร้านแม่มะลิผ้าไทยเข้าดูเข้าชมได้เลยคุณลูกค้าขาตอนนี้นะคะอัปโหลดบนช่อง YouTube นะคะ หนึ่งหมื่น sub อ่า หนึ่งหมื่น คลิปคุณลูกค้าคะรวมไปถึงนะคะพี่ๆคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามกด Subscribe นะทั้ง สามหมื่นหกพัน บวกบวกบวกในตอนนี้คุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจเนาะงานผ้าไทยผ้าทอซื้อเป็นของขวัญของฝากเหมือนที่นุ่มบอกคุณลูกค้าคะซื้อได้เลยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้โปรโมชั่นดีมากๆสี่ผืนแบบนี้แปดร้อยบาทใช่ไหม สี่ผืนแปดร้อยบาทวันนี้นุ่มแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนนุ่มแถมให้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วยแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด คุณลูกค้าคะหรือว่านะคะนำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราในวันนี้คุณลูกค้าคะวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสองเซตสั่งซื้อสองเซตซื้อสี่แถมหนึ่งวันนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อสองเซตปกติอะแปดผืน หนึ่งพันหกร้อย บาทใช่ไหมคะเพราะว่าผืนละสองร้อยเนาะวันนี้คุณลูกค้านะคะได้รับนะคะผ้าขาวม้าผืนใหญ่ๆจัมโบ้แบบนี้แถมไปให้ฟรีอีกสองผืนด้วยยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ชื่นชอบสนใจเนาะที่บ้านมีงานบุญนะคะก็สามารถนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะจะไปใส่กองบุญคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็สาธุด้วยนะคะคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยวันนี้ขอบพระคุณนะคะคุณพี่ณัชพงศ์นะคะอยู่อำเภอท้ายเหมืองค่ะจังหวัดพังงานะคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวพบเจอกันใหม่ในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปจะมีผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนมาให้ดูให้ช็อปกันอีกบ้างรอดูรอชมได้เลยจ้า